มันลามแล้วมันลามแล้ว
สวัสดีครับ ผมอาจารย์สุทัศน์มั่นเขตวิทย์ เกษตรอินทรีย์ยุคใหม่นะครับ วันนี้มาติดตามผลจากการที่ คนที่ใช้ CP 301 เขามีความประทับใจมาก เดี๋ยวพบกับตัวเขาเลยครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ชื่ออะไรฮะ
ชื่อเล่นชื่อเจี๊ยบครับชื่อจริงชื่อนเรศแสงสุขครับ
อยู่บ้านอะไรครับ
ของตะเข้ครับหมู่ 5 ตำบลกกแรดครับ
ของตะเข้หมู่ อำเภออะไรนะ
อำเภอกงไกรลาช
กงไกรลาชจังหวัด
สุโขทัยครับ
ครับ คือมาใช้ไอ CP เนี่ยเนาะ CP 301วันนั้นได้ซื้อไป
ครับครับ
เราแถมให้ด้วย
ครับ
คือขวดเล็กทดลอง
ขวดเล็กขวดเล็กขวดทดลองครับ
แล้วก็เอามาฉีด
ครับ
แปลงนี้
ครับ
ลองอธิบายให้ฟังที่ว่าประทับใจแบบไหน
คือ ประทับใจที่ว่ามันไอ้ที่ว่าเม็ดมันแห้งนะขอรวงหน้าแล้วตายรวงแบบนี้ครับมันไม่เป็นครับมันไม่ลามครับ
อ๋อมันเป็นอย่างนี้
ไม่ลามครับตอนแรกมันเริ่มออกมาปุ๊บครูมาพอดีมาแนะนำผมก็เลยเอ๊ะ
อ๋อ อืม
ก็เลยนึกว่าจะหายาอะไรเนี่ย
อืม
นั่นดีทีนี้ผมถามครูบอกฉีดได้ผมก็เลยเอาไปฉีด
อืม
และไอ้ตอนที่มันออกไปแล้วน่ะ คือว่ามันออกไปแล้วนะสุดรวงแล้วครับมันก็จะเป็นแบบนี้นี่มันเนี่ยตอนที่ก่อนที่ว่าผมจะเอายามาฉีดนี่มันจะเป็นแบบนี้ครับเนี่ยครับเป็นแบบนี้
อืม ไหน อ๋อมันจะเป็นอย่างนี้
ครับนี่พอฉีดยาตัวนี้ปุ๊บมันหายครับ
อ๋อแต่ไอ้ที่เป็นแล้วเป็นเลย
ยุดเลย เป็นอยู่อย่างนี้นะครับมันไม่ลาม
เอ๊ะ เดี๋ยวถามอีกตอนหนึ่งเอามาฉีดช่วงไหน
ช่วงข้าวกำลังออกครับ
อ๋อช่วงข้าวกำลังออกแล้วกำลังจะเน่าอย่างนี้
นี่ครับ
แล้วมาฉีดแล้วมันหาย
หายไม่เป็นไม่ลาม
แล้ว
แล้วไอ้ที่ว่ายังไม่ออกออกทีหลังน่ะฉีดไปแล้วได้3 วันแล้วผมมาดูอีกปุ๊บ ออกพร้อมกันเลย
ฮะ3 วันเนี่ยนะ
ออกทันเลย 3 วันออกทันกันเลย
โอ้โห
ออกพร้อมมันปุ๊บแต่ไอ้ที่ใบเขียวๆน่ะสมควรจะยังไม่เหลืองแต่ตอนนี้เหลืองทันกับที่ออกก่อนเลยครับ
อ้าวเหลืองทันอันนี้เลย
ครับใบเขียวแต่ไม่เล็ดเหลืองแล้วครับ
เหรอ
แล้วผมก็จะเกี่ยวพรุ่งนี้แล้ว
อ๋อเกี่ยววันพรุ่งนี้คือวันที่24 สิงหาคม 2561เนี่ยนะ
คือแปลกใจว่าเอ๊ะข้าวมันทำไมออกทันกันมันจะออกเป็นขย่อมขยมครับ
เพราะ
พอฉีดตัวนี้ปุ๊บ ออกทันตัวนี้แล้วก็เหลืองทันกันด้วย
โอ้เนี่ยนะไอ้ CP 301อะนะ
อีก3 วันครับ
โอ้อีก3
อีก3 วัน
วันถึงจะครบกำหนด
นี่มาเกี่ยวก่อนสัก 3 วันครับ
อ๋อเกี่ยวก่อน 3วัน
เจ้านกขวานก่อน10 วันเขายังไม่ได้เกี่ยวเลยครับ
อันไหนครับ
ข้างๆนั่นก็ฝั่งนู้นไปนู่น้
โอ ยเลยต้นใน
ครับต้นกล้วยครับ
อะไรนะต้นกล้วยอะนะ
ครับ
เขาเกี่ยวเขาหว่านก่อน 10 วัน
เขาหวานก่อน 10 วันครับ
ก็ยังไม่ได้เกี่ยว
เขา ยังไม่ได้เกี่ยวและยังไม่เรื่องเหมือนนี้เลยครับ
ยังไม่เหลืองเลย แล้วเขาออกไอ้ทุกรวงไหมทุกต้นไหมเหมือนกันไหม
มันออกไปเรื่อยๆมันไม่ออกพร้อมกันครับมันออกไปเรื่อยๆคือว่า
อ้าวเหรอแต่ของเจี๊ยบนี่มาใช้ CP 301นี่ออกพร้อมกันเลย
ไอ้ที่ยังไม่ออกมันออกไล่พร้อมกันแล้วก็เหลืองทันกันเลยครับ
เออเนาะ
มันแปลกใจที่ว่าทำไมเหลืองพร้อมกันแล้วใบยังเขียวเลยเจ้าที่หลัง ใบยังเขียวแต่เมล็ดเหลืองหลวงแก่เมล็ดเหลืองแล้ว
อ๋อ ครับแต่อันนี้ก็ CP 301เนี่ยมันมีแคลเซียมโบรอนสังกะสีนะครับมี อะไรนะแมงกานีส แล้วก็กำมะถันอยู่ในนี้ เพราะว่ามันกระตุกรวงและอีกอย่างหนึ่งเอ๊ะเห็นว่าอะไรนะข้าวอีดีดอีเด้ง
ครับ มัน
ลองอธิบายให้ฟังดิ
เขาดีดบางที่ว่ามันออกมาไล่ๆกันนะครับมันยังไม่ร่วงก็มีครับ
อีดีดเนี่ยนะ
ปกติมันจะร่วงไอ้นี่มันยังไม่ร่วงครับเนี่ยมันรอนี่
อ๋ออ๋ออ๋อนี่คือข้าวอีดีด
ข้าวดีดนี่ถ้าเราถูกปุ๊บมันจะหล่นเลยแต่ปกติมันจะร่วงมดร่วงอย่างนี้นี่คือว่ามันออกก่อนมันจะร่วง
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
พอระยะที่ผมฉีดไปมัน
อ๋อจะร่วงอย่างนี้
นี่ ร่วง ครับแต่ที่ว่ามันยังไม่ร่วงมันก็มีครับคือว่ามันออกแล้วมันเจอยาตัวนี้
เยอะอ๋อ
ผมพ่นไปมันกำลังออก
อ๋อเจี๊ยบคิดว่าน่าจะเป็นตัวนี้แน่นอน
นี่
ที่อ๋อนี่อ๋อนี่
อันนี้ยังอยู่นี่กำลังเกี่ยวได้นี่
เนี่ยนะเราก็ได้เม็ด
นี่
และรวงนี้ก็ใช่เนาะ
นั่นก็ข้าวดีครับ
เอออ๋อ
ข้างในมันเม็ดมันจะแดงแกมันไม่ข้าวสารจะแดง
อ๋อเม็ดมันจะแดงที่อ๋อเห็นที่เคยกินข้าว
อันนี้อย่างเงี้ยเนี่ย ไอ้อันนี้ เนี่ยอย่างเงี้ยนะที่ว่ามันออกมาที่ยังไอ้ที่ว่ายังไม่ออกนะครับเริ่มท้องแต่ตรงนี้ออกก่อนแล้วนะ
อืม อ่ะ เออ
อันนี้ออกไปแล้วแล้วผมมาพ่นไอ้โน่นนี่ที่ยังไม่ออกกำลังท้องน่ะคือว่าเมล็ดสวยมาก
อืม
ใส่จ้องเลยมาดูข้างๆนี่ครับครูมันงี้
ใสจ๋องเลย ไหนตรงไหนตรงไหนตรงไหนไหน
เลยนี่เปรียบเทียบแบบนี้เลยนี่
ไหนไหนไหน
แบบนี้ครับนี่แบบนี้เลยครับ
อ๋อที่มันออกที่หลังมันจะใสเลย
ออกทีหลัง ที่ว่ามาพ่นตอนนี้ยังท้องไงยังไม่ออก
โอ
แล้วผมเอาตัว้นี้พ่นแล้วมันก็จะออกมาเม็ดสวย
แต่เมื่อกี้ครูเอาอีดีดมาพอไปแกะเม็ดแล้วโอ้โห
มันแดงครับมันแดง
เต็มเลยเนาะเต็มเลยเนาะแต่เม็ดมันแดง ทีนี้
นี่เห็นไหมนะที่ว่ามันกำลัง้ตั้งท้องยังไม่ออกแล้วพ่นไปปุ๊บเราออกมาแล้วเมล็ดจะสวยไม่ต้องใช้อะมูเล่เลยนะ
โอ โอ้ เออโอ้ดีกับอามูเล่โอ้โหสุดยอดเลยเนาะ
ก็ แต่ก่อนผมเคยใช้อะมูเล่ไง
อ้าวครับนี่ผลจากCP 301นะครับคุณเจี๊ยบประทับใจมาก
ครับผม
ก็
ใช้หุ่นเดียวนะ
ใช้หนเดียวด้วย
<laughs> หุ่นเดียว
แล้วก่อนมาตอนกำลังเริ่มท้องด้วยแล้วฉีดออกมาพึบเลย
ไอ้ที่ว่าออกก่อนมาออกพยมพยมไงแต่พอไอ้ที่ว่า
เดี๋ยวเราขอถามก่อนว่าเจี๊ยบใช้ CP 301เนี่ยที่ให้ขวดเล็กไปเนี่ยเจี๊ยบใส่น้ำยังไง
ผม200 ลิตรครับตอนนึงขวดเลยครับ
1 ขวดก็คือ 60 ซีซี
แล้วผมใช้ ครับ
1 ขวดต่อน้ำ200 ลิตร
ครับ
แล้วฉีดไปกี่ไร่
ฉีดมันผมใช้ไปขวดครึ่งถังครึ่งครับต่อน้ำ300
นะ
ลิตรนะแล้วก็อีขวดนั้นอีกครึ่งขวดครับครึ่งขวดเล็กก็ใช้ประมาณ300 ลิตรครับ7 ไร่
อ๋อ
ผมพ่นให้ไปละอองลงไปเรื่อยๆพ่น
เออ อ๋อ
ห้ามซ้ำครับห้ามซ้ำ
อ๋อห้ามซ้ำ
ถ้าข้าวท้องซ้ำไม่ได้ครับเข้ากั้นครับ
ซ้ำเป็นยังไงซ้ำเป็นยังไงซ้ำ อ๋อเข้ากันตรงไหนที่เห็นว่าไอ้ตรงไหน
ตรงข้างหน้าเลยครับเป็นคือว่ายาเหลือผมก็ฉีดครับมาเสียดายครับพอซ้ำไปปุ๊บข้าวออกมาคาๆเลยครับ
โอ้ อ๋อฉีดแล้วต้องฉีดเลยห้ามซ้ำ
ไม่ได้ซ้ำไม่ได้เลยครับ
โอ้ซ้ำไม่ได้ถ้าซ้ำ
ผมมาดูอ้าวนี่ซ้ำยาปุ๊บเอ้ยเราซ้ำยาไปนี่ข้าวไม่ออกเลยกั้น
อ๋อ แต่ครูบอกแล้วว่าห้ามซ้ำใช่ไหม
ครับผมจะได้ยา
แต่ได้ยาลอง
เสียดายอ่ะ ผมก็ซ้ำ
ทีนี้ประทับใจไหม
ประทับใจครับ
แล้วจะใช้ไหม
ใช้ครับ
ใช้ต่อแล้วทีนี้ที่ปุ๋ยแนะนำว่าทองล้นมันก็ช่วยทางรากจะใช้ด้วยไหม
ใช้ครับ
ใช้แน่
ต้องใช้
แล้วจะใช้เมื่อไหร่
เนี่ยคราวต่อไปเนี่ยครับ
โอ้คราวต่อไปอีกประมาณ
คงจะเป็นเดือนหน้านี่ครับ
อ๋อคงเดือนหน้าเดี๋ยวโทรหาครูเนาะ
ครับ
ครับท่านผู้ชมครับก็อาจารย์สุทัศน์มั่นเขตวิทย์ก็เบอร์โทรนะครับ
ซ้ำไม่ใช่
064
ไม่เห็นว่าลง
357 5968นะครับก็ช่วยกัน
จะนุ่นเขา
กดไลค์กดแชร์
เอาปุ๋ยน้ำตาลแต่นี่มานะ
นะครับสักตะไคร้แล้วก็กดกระดิ่งนะครับผมจะได้มีเรื่องที่เกี่ยวกับเกษตรกรหลายๆเรื่องโดยเฉพาะเรื่องนาของเราเนี่ยนะครับเกษตรกรเนี่ยเป็นกระดูกสันหลังของชาติ
อันนั้นเขาใช้ปุ๋ยใบหน้า
แต่เดี๋ยวนี้ประเทศไทยเราคือครัวของโลกนะครับคือส่งข้าวไปต่างประเทศหลายประเทศถ้าใครอยากได้ข้าวที่สวยเหมือนของคุณเจี๊ยบก็เชิญนะครับติดต่อผมได้นะครับอาจารย์สุทัศน์มั่นเขตวิทย์ครับเบอร์โทรอีกครั้งหนึ่ง064 357 5968ครับวันนี้ก็ขอขอบคุณสวัสดีครับ